สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family นะคะ อ่ะตอนนี้แม่จิมาถึงบ้านเปี่ยมสุขแล้วนะคะ มาถึงบ้านเปี่ยมสุขของเราแล้วนะคะ พี่อบ่อทองนะคะ อ่ะพี่บัวสุดหล่อนะคะ พี่บัวสุดหล่อของเรานะคะ ยืนกินหล่อๆเลยนะคะ ยืนกินหล่อๆเลยครับ อร่อยไหมพี่บัว นู่นน้องเล็กนะคะ คุณแม่คุณยายอยู่ข้างนอกนะคะ คุณแม่คุณยายพี่ออมทองอยู่ด้านนอกนะคะ อร่อยไหมผู้บ่าว อร่อยไหมครับ อือหือ อืออือหือ อือหืออายุยอายุยไหนคะคนสวย คนสวยอยู่ไหนเอ่ยคนสวย โอ้ยแม่แม่มองไม่เห็นแล้วนี่มืดแล้ว โอ้โหยโอ้โหยคนสวย คนสวยอะคนสวย คนสวย คนสวย เอาเอาเอาจะไปไหน จะไปไหน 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 ถอยหลังก่อนลูก ถอยหลัง ถอยหลังไป ถอยหลังนู่น ถอยหลังค่ะ เอาจะไปไหน จะไปไหน จะขึ้นอ่างเหรอมืดแล้ว ขึ้นอ่างบ่ได้เด้ ขึ้นอ่าง น้องพลอย จะเอา จะเอาจริงเหรอ โอ้ มันมืดแล้วเด้ มืดแล้วนะน้องพลอย ดูน้องนา จะลงอ่าง มันมืดแล้วนะลูก มืดแล้วนะคะคุณสวย โอ้ยดูนะคะ ดูเด็กน้อยอยากลงอ่าง <laughs> อยากลงอ่างจริงอ่ะ หืม หืม จะเอาจริงเหรอลูก อื้อหือ เอา จะเอายังไง จะลงอยู่บ่นี่ ดูนะคะ มา action สวยๆค่ะแม่ มา action สวยๆค่ะ ป้าอย่าเป่าใส่แม่เด้อ <laughs> บัวพลอยเล่นอะไรเนี่ย หนูเล่นอะไรลูก ไม่เอานะคะแม่จิ๋มไม่เล่นด้วยนะคะ แม่จิ๋มไม่เอาเด้อ ดูดูดูความซน ความดื้อนะคะ <laughs> คิดว่าตัวเองขายาวนะคะ <laughs> คิดว่าตัวเองขายาว อืม ก่อนเข้าบ้านนะคะ ตอนที่มาถึงนะคะ มาถึงบ้านเปี่ยมสุขก็กินไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ เอายังไง เอาเอาเอา เอายังไง เอายังไง <laughs> มือพี่บัว มือพี่บัว ถ้าไม่ลงก็ออกมาลูก ถ้าไม่เล่นก็ออกมาเร็ว มือพี่บัว มือพี่บัว <laughs> มือผู้บ่าว มือผู้บ่าว บอกน้องพลอยไม่ต้องเล่นหรอก มันมืดแล้ว น้องพลอยไม่ต้องเล่นหรอก มันมืดแล้วลูก นะ พี่บัวบอกว่าไม่ต้องลงนะคะ อ่ะ ไม่ต้องลง พี่บัวบอกไม่เอา ไม่ให้ลงนะคะ นี่นะคะ ผู้บ่าวสุดหล่อนะคะ อู้ ฮัลโหล ฮัลโหล ผู้บ่าวแก้มป่องนะคะ ผู้บ่าวแก้มป่อง อันนี้ อันนี้ โห อู้ โอ้ ทางนู้นเล่นพรมน้ำมนต์นะคะ เล่นพรมน้ำมนต์เลย โอ้ย นู่นนะคะ ไม่ลงนะคะ แต่หนูพ่นน้ำนะคะ พรมน้ำมนต์ <laughs> โอ้ย เล่นแค่นี้ก็มีความสุขนะคะ เล่นแค่นี้ก็มีความสุข อ่ะ ผู้บ่าวกินน้ำนะคะ เอา เอาปล่อยก้อนทอง <laughs> ไว้โขกอ่าง โอ้ย ตรงบันไดพอดีเลยดีนะคะ ไม่ลงก่อน อ้าว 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 โอ้ยคุณพ่อเอ็นดูคุณพ่อนะคะ ดู มือจับเลย ไม่เคยรังเกียจนะคะ ดูนะคะ โอ้โห อันนี้ <laughs> อันนี้ เออเออโอ้โห เริ่มบรรเลงแล้วค่ะ เริ่มบรรเลงแล้วค่ะ โอ้โห <laughs> โอ้ย เอ็นดูเด็กนะ อืออืออือเอ็นดูเด็กน้อย อันนี้นะคะ รอบดึกหนูก็จะลงนะคะ <laughs> อันนี้ โอ้ พี่บัวอะไรมองตาละห้อยเลยนะคะ เห็นน้องลงอ่างนะคะ <laughs> เอ้ยอ่างของหนูลงเวลาไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ความสุขของหนูมีได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆนะคะ โอ้ยผู้บ่าวกินน้ำโหลๆเลยนะคะ ทางนู้นมีความสุขกับอ่างนะคะ อันนี้ <laughs> ดูนะคะแม่แม่ค่ะ มิดแล้ว เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย แม่แม่ท่านไหนเห็นบ่อพลอยมั่งคะ <laughs> เห็นแต่พุงลอยตุ๊บป่องนะคะ <laughs> นู่นนะคะ โอ้ย มีความสุขจูง มีความสุขจูงเบยนะคะ อืม โอ้พี่บัวกินน้ำได้เยอะ นี่นะคะ เออโห อ่ะคนสวยเล่นน้ำนะคะ <laughs> โอ้ย อันนี้ เออ โอ้โห อ่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอย Family นะคะ อ่ะ โอ้โหความฉุกใหญ่เลยนะคะอันนี้อันนี้อันนี้โอ้โห อืม อันนี้ โอ้ อะไรนี่อะไรนี่นะคะ อันนี้ เออเออ อือหู ตอนลงไม่อยากลงนะคะพอลงแล้วก็ไม่อยากขึ้นนะคะ นะคะ
นี่ การโกเกยังล็อกต้องก็ต้อง วะ
อาตาเอ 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 อาตาเอเออาตาเอเอว้าว
ไอ้จับตัวก็จับ บ้าบ้า บ้า
โอ้โห action ค่ะ อ่ะพอหรือยัง พอหรือยัง อันนี้ <laughs> โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอพักความน่ารักนะคะของน้องบ่อพลอยนะคะบรรยากาศยามเย็นนะคะที่บ้านเปี่ยมสุขของเราไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะพี่บ่าวนะคะ สวัสดีจ้า